สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอจะมาเปิดกล่องการ์ดโปเกมอนนะคะ จอมมายาผ่ามิติ หรือภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเราขายบน eBay เนี่ย จะใช้ภาษาอังกฤษคำว่า Space Juggler นะคะ Space Juggler เป็นบล็อก เอส สิบ พี นะคะ เอส สิบ พี ซึ่งในกล่องนี้เนี่ย ที่แปลมาเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สามสิบ แพ็คนะคะ สามสิบ ซองใน หนึ่ง ซองมีหมด ห้า ใบด้วยกันนะคะ เรามาเปิดกันเลยนะคะ ใครได้ไปดูกล่องที่แล้วนะคะ กล่องที่แล้วคือเจ้าแห่งกาลเวลานะคะ พี่เอเปิดไปแล้วนะคะ กลับไปดูได้เลย ซึ่งเจ้าแห่งกาลเวลาพี่เอได้การ์ดสีลุ้งมานะคะ หนึ่งใบคุ้มมากๆ กล่องนั้นพี่เอคุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ากล่องนี้เนี่ย พี่เอจะคุ้มไหมนะคะ พี่เอตั้งใจว่าขอลุ้นนะคะ ขอให้ได้เทรนเนอร์คายนะคะ และได้ข้างหน้านี่พระเอกของเรานะคะ ทั้งเป็น V V Max นะคะ หรือแม้แต่เป็นการ์ดสีลุ้งก็อยากได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ซึ่งในนี้เนี่ยมันจะเป็นทั้งหมด หกสิบเจ็ด ใบ ยี่สิบเอ็ด Secret นะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ ซองที่หนึ่ง ว้าว ได้ V ใบแรกมาแล้วค่ะ สวยมากๆ ยาเลยูตันนะคะ ว้าว ได้ฟลอย โทเกคิส นะคะ ว้าว ได้โอนิวลานะคะ เป็น V ค่ะ โอ้สวยจริงๆ ว้าว ได้ฟอยล์จูนิเปอร์ค่ะ อู้ ได้ใบที่สองมาแล้วค่ะ ว้าว ได้ V ใบที่สามนะคะ สเปียร์ ว้าว เป็นไง นี่ไง เราได้เข้ามาแล้ว เผาเกียร์ นี่เผาเกียร์ V นะคะ เดี๋ยวขอเผาเกียร์ V Max แล้วก็เผาเกียร์สีลุงได้ไหมคะ ตามกันมาเลยนะ นี่ได้เผาเกียร์มาแล้วค่ะ โอ้ ได้ไข่ค่ะ ไข่เป็นฟอยล์นะคะ แต่พี่เอต้องการไข่ที่เป็น Full Art Secret Rare นะคะ ขอให้ได้นะ ไข่จ๋า เปิดการ์ดโปเกมอนทีไรตื่นเต้นทุกที ได้ฟอยล์ อีออฟ นะคะ ได้ฟอยล์เอมลิตค่ะ ว้าว ได้ฮี ฮีดรานะคะ วี แม็ก ค่ะ ว้าว ได้เพาเกียร์วีสตาร์มาแล้วค่ะ โอ้ my god นี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะ และแล้วพระเอกของเรา เพาเกียร์นะคะ ที่เป็น V และนี่คือ V Star นี่ ขออีกหนึ่งใบได้ไหม ขอแบบเป็นลุงมีไหม เพาเกียร์ลุงเนี่ย สวยมากค่ะ ได้ฟอยล์นะคะ ดาร์กไลท์นะคะ ว้าว ได้ฮีดราน อ่านว่าฮีดรานหรือฮีดรานเนี่ยค่ะ แต่เป็น V เราได้เขามาที่เป็น V Max นี่เป็นคู่แบบนี้เลย สวยมาก เรายังมีสิทธิ์ลุ้นคายได้อีกไหมเนี่ย ว้าว เย้ได้รุ้งมาหนึ่งใบค่ะทุกคน โอ้ my god บาซากิรินะคะ เป็น V Star เป็นการ์ดลุงค่ะ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว โอเค กล่องนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท พี่เอคุ้มแล้วค่ะ เรายังจะลุ้นได้อีกไหมอ่ะ เรายังจะลุ้นได้อีกไหม เรายังจะลุ้นได้อีกไหม อ่ะ หนึ่งซองสุดท้าย เรา ลู่ได้ฟอยล์ค่ะ เอ็มลิทนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปการ์ดกันค่ะ